ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแรนดอมนะคะ ดวงชาวราศีพิจิกกันนะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ว่าดวงของท่านในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ภาพโดยรวมนะคะ ที่ผ่านๆมามีเรื่องน่าเบื่อมากมายเลยนะคะ ในด้านต่างๆนะคะ ที่ท่านรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอยากหนีนะคะ ไม่อยากพบไม่อยากเจอนะคะ แต่เดือนนี้นะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในเรื่องของเงินก้อนนะคะ โชคลาภลาภลอยนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพนะคะ หรือแม้กระทั่งการเรียนการศึกษานะคะ เดือนนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ แล้วก็ ถ้าคิดอะไรเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของลาภลอยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนนะคะ หรือว่าอยากได้บ้านอยากได้รถก็มีโอกาสมีความสำเร็จนะคะ ถ้าชอบใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ สามารถที่ว่าพิมพ์รับคำพยากรณ์ได้เลยนะคะ ตามคอมเมนต์นะคะ และที่สำคัญเนี่ย ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็โชคดีนะคะ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาของชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ